สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าว
โอ้มาถึงก็หล่นเลยนะคะ
ตกเลย <chuckles>
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไลฟ์ของครบเครื่องเรื่องข่าวไลฟ์นะคะ วันนี้เราพบกันวันนี้วันอังคารเนาะ มีการประชุมครม.อังคารที่
ค่ะ
แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อยู่กับคุณดาราการทองลิ่ม และดิฉันแอนพจนาถธนธนากุล ก็คงวันนี้ตามกันต่อ คงหนีไม่พ้นเรื่องการขึ้นภาษีของสหรัฐ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นข่าวใหญ่เลย แล้วเมื่อวานเนี้ตอนไลฟ์ในรายการครบเครื่องเรื่องข่าวเราก็พูดถึงไปแล้วนะคะว่าทางฝั่งของรัฐมนตรีคลังเราก็นำทีมไทยแลนด์เนี่ยไปคุย
อืม
แล้วก็คือส่งข้อเสนอเพิ่มเติมไปให้เขาอีกรอบนึง ปรากฏว่าไม่แน่ใจว่าข้อเสนอเราไปถึงแล้วหรือยัง
อืม
แต่ที่แน่ๆจดหมายเขามาถึงเราแล้ว
ค่ะ ก็คือการเจรจารอบแรกที่รัฐมนตรีพิชัยไปเนี่ยนะคะคือ
ค่ะ
สาม กรกฎาคม
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่พอวันที่
อืม
หก วันที่ เจ็ด เนี่ย ไทยก็ส่งข้อเสนอไปเพิ่มอีก แต่ว่าไม่รู้ยังไงสวนทางกันหรือเปล่าอะไรไม่ทราบเพราะว่าจดหมายทรัมป์มาเมื่อ
ค่ะ อืม
เมื่อเช้ามืด
เมื่อเช้ามืดใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นข้อความที่ทำเอาช็อกไปเลยนะคะ
ใช
เพราะว่า
่
ในที่สุดแล้วไทยก็โดนการเรียกเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับช่วงเดือนเมษายนก่อนหน้านั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม คือถ้าจะพูดถึงเนี่ยจดหมายเข้ามาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็มองไปนะ หัวจดหมายส่งถึงใคร ส่งถึงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
<chuckles>
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจดหมายเขาอาจจะมีการดำเนินการทำการส่ง
ค่ะ เป็น
คือเวลาส่งจดหมายเราอาจจะรู้สึกว่า
อือฮึ
เอ้ย อีเมลมันแป๊บเดียวอะ กดคลิกนึงก็มาถึงแล้ว
ค่ะ
แต่ในทางการทูต
ค่ะ
ในทางที่เป็นทางการกว่าจะส่งมาจากที่
อือฮึ
เอ่อ ทางทำเนียบขาวนะประธานาธิบดีเซ็นปั๊บ
อืม
เซ็นเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อาจจะส่งไปตามขั้นตอนอะไรต่างๆ
อืม
กว่าขั้นตอนเขาจะข้ามมาถึง เอ่อ ทูตเรา กว่าจะมาถึงรัฐบาล
อืม
มันอาจจะใช้ระยะเวลาพอควร
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าณตอนนั้นยังเป็นคุณสุริยะรักษาการนายก
ก็เป็นรักษาการนายกก่อนถวายสัตย์อีกต่างหาก
แต่ตอนนี้เป็น ใช่ ซึ่งตอนนี้เป็นทางคุณภูมิธรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่หลักๆก็คือเขายืนยันแหละว่าภาษีที่เขาจะจัดเก็บเราหลังจากวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือ
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์คงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ ก็ในจดหมายของทรัมป์เนี่ยนะคะ ถ้าสรุปสรุปออกมาแล้วเนี่ยจะมีประมาณ ห้า ข้อที่สำคัญสำคัญนะคะ เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟัง
ค่ะ
ข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือจะเรียกเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากสินค้านำเข้าของไทย มีผลคือ
อืม
หนึ่ง สิงหาคม
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือจะเรียกเก็บภาษีเพิ่มกับสินค้าที่ขนส่งผ่านไทยเพื่อจะหลีกเลี่ยงภาษีที่สูงขึ้น ข้อที่สามก็คือ ทรัมป์ยังยืนยันที่จะทำการค้ากับไทยต่อไป แต่ว่ายืนกรานว่ายังไงก็ต้องสมดุลและเป็นธรรมนะคะ
อืม
ข้อที่สี่ก็คือถ้าไทยตัดสินใจจะขึ้นภาษีเพื่อตอบโต้ภาษีของสหรัฐ
ค่ะ
สหรัฐก็จะเรียกเก็บเพิ่มเติมอีก เพิ่มจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือถ้าหากไทยเปิดตลาดการค้าที่ปิดมานานกับสหรัฐ
ค่ะ
แล้วก็ขจัดนโยบายภาษีและทั้งที่ไม่ใช่ภาษีด้วย และรวมถึงอุปสรรคการค้าต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนให้คนไปลงทุนในต่างประเทศหรือในสหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะพิจารณาปรับลดภาษีให้กับไทยได้
ค่ะ คือในมุมมองของเขาด้วยความเป็นประเทศมหาอำนาจ
อืม ค่ะ
กับประเทศเราอะพี่พี่พี่โอปอลองคิดดูว่าเขายื่นข้อเสนอมาอะอย่างแรกอย่างเช่นที่บอกว่าเราอาจจะมีการไปลงทุนในต่างประเทศอะอย่างไทยเราจะไปลงทุนอะไรอะลงทุนก็ร้านอาหารใช่ไหมคะหรือว่าในธุรกิจอะไรที่เราพอจะถนัดสปานวดอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นร้านค้าแต่บทจะไปตั้งเป็นแบบเอ่อเซมิคอนดักเตอร์เงี้ยเหรอหรือว่าจะไปเป็นโรงงานเราอะต้องพึ่งเขาเขาอะจะต้องเข้ามาเพื่อลงทุนกับเรา
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ อะฮะ
นะ
อา
นะคะหรือว่าการที่เราจะไปบอกเขาว่าเอ้ยเขาจะต้องเอ่อมาว่าเวลามีอะไรนะที่เขาบอกอันที่สามนะคะ
เขาบอกว่า อ่า ยืนยันที่จะต้องทำการค้า ยืนยันที่ต้องการจะทำการค้ากับไทย แต่ว่ายืนกรานว่าต้องสมดุลและเป็นธรรม
เออไอการเป็นธรรมเนี่ยคืออะไรอะ
อืม เป็นธรรมก็คือดุลการค้าน่าจะพอๆกัน
เหรอ
<laughs>
<laughs> เออคืออย่างคุณพิชัยเองเนี่ยเขาอะบอกไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าเอาตัวที่เขาพอที่จะไหวนะคะและคิดว่าตั้งเป้าที่เราอยากจะได้จริงๆคือ
อา ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่โอปอ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เราอยากได้แต่เราได้ไปตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยากยากมากนะคะเพราะว่าอย่างเวียดนามเนี่ย
น้อยยากใช่ค่ะ ก็ปาเขาไปยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เวียด่นามได้มา
ใช
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่าเวียดนามไปเสนอว่าสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐทุกอย่างจะไม่คิดภาษี
อืม
แต่ว่าของไทยเนี่ยที่เสนอไปเนี่ยก็คือ
อืม บางอย่าง
สินค้าจากสหรัฐ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่คิดภาษี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอเราไม่เท่ากัน
อา
กับเวียดนามอ่า
แต่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเรามองเปรียบเทียบกันเนี่ยนักวิชาการเขาก็บอกว่ามันก็ต้องต้องมองว่าทางเวียดนามเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐเข้าประเทศเขามากเท่าเรานะ
อืม ค่ะ
จะแตกต่างกันนะตรงนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยปาเข้าไปแบบทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเอาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเขาเลยเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปค่อนข้างที่จะ
อืม
ยากอยู่เหมือนกันนะคะแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเองก็จะน่าเป็นห่วงในในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ถ้าอย่างเราตั้งเป้าอย่างที่บอกอะค่ะว่าคืออ่ะ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เอายังไงก็ได้เพดานไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าไปดูในหลายๆประเทศคือล่าสุดที่เมื่อเช้านี้เขาส่งจดหมายไปคือ
ค่ะ
สิบสี่ประเทศเนาะพี่โอปอ
อืม ค่ะ
สิบสี่ ประเทศเนี้ยถ้าเรามองในประเทศอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยก็คือในทวีปเอเชีย อันดับหนึ่งก็คือในฝั่งของลาวนะคะ กับตัวของอันดับสองคือเมียนมา ถ้าดูแล้วเนี่ยค่ะ ถือว่าลาวเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลดลงมาเยอะมากนะคะ
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เดิมทีเขาจะจัดเก็บภาษี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กับเมียนมาเนี่ยลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันกับลาวนะคะแต่ลองดูสิคะว่า
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะคะ ในขณะที่กัมพูชาเองและไทยเราค่ะ กัมพูชานี่เขาก็ลดให้เยอะพี่โอปอ จากเดิม
ค่ะ
สี่สิบเก้า มาเหลือ สามสิบหก
เท่าเรา
เท่าเรา แต่ไทยเราอ่ะคงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
ค่ะ
เอาวันนี้แค่เฉพาะ สี่ ประเทศนี้ละกัน คือทางคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลนะคะ ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เป็น เอ่อ อดีตรัฐมนตรีว่าการ เอ่อ รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
อืม
ก็เมื่อเช้าเนี่ยพอมีเรื่องของภาษีทรัมป์ออกมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยท่านก็โพสต์ผ่านทางโซเชียลเนาะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเอาจดหมายส่งมาว่าไม่มีการปรับเลยอะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี้ย
อือฮึ
มันกำลังส่งสัญญาณและเป็นคำเตือนว่าเขาไม่ได้แฮปปี้และเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราเสนอไปอะเขาจะเอานะ
อือฮึ
รู้สึกว่าเขาไม่ได้ตอบสนองกับสิ่งที่เราเสนอไป มันยังไม่ ไม่ได้แบบสมประโยชน์เขาหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ตอบ
ค่ะ
ตอบรับในสิ่งที่ให้ไป นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเสนอกลับไปใช่ไหมคะ อย่างการเสนอกลับไปของเราเนี่ยก็ไม่แน่นะ อาจจะโดนใจเขาก็ได้นะพี่โอปอ
คือ
พลังงาน แอล เอ็น จี
ที่เสนอกลับไปที่
เราก็จะซื้อไป
ที่น่าจะถูกใจเขามากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ
ก็เรื่องภาษีเนาะ
น่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าเนื้อหมูหรือเปล่าอืม
เนื้อหมูเครื่องในสัตว์
ใช่ ๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคัดค้านมาโดยตลอดนะคะว่าไม่ต้องการจะให้นำเนื้อหมู
ค่ะ
เครื่องในหมูจากสหรัฐเข้ามา
ค่ะ
หนึ่ง ก็คือ โอเค มีสารเร่งเนื้อแดง ซึ่งไทยเราไม่ยอมรับนะคะ
อาใช่ คือเขาไม่ได้ผิดกฎหมายบ้านเขาแต่มันผิดกฎหมายบ้านเรา
อืม ใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็มีอุตสาหกรรม
เครื่องในอยู่แล้ว
การเลี้ยงหมูของเรานะคะ
ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าราคาต้องต่างกัน เพราะว่าต้นทุนของเราในการเลี้ยงหมูเนี่ยมันสูงกว่าของสหรัฐ
อา
เพราะฉะนั้นราคาที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ย เอ่อ
อยู่ไม่ได้ค่ะ
อยู่ไม่ได้นะ นะคะ
ค่ะ ก็คือ อืม เรื่องของอาหารสัตว์เนาะ เป็น ถือว่าเป็นต้นทุนใหญ่
ค่ะ
ๆ เลยที่เราเนี่ยก็ต้องยอมรับจริง ๆ ว่ามันเป็นต้นทุนที่สูงมากในการเลี้ยง
อืม ค่ะ
เอาแค่ในปกติทุกวันเนี้ย
อืม
เราใช้ภายในประเทศเนาะ เรานำเข้าอาหารสัตว์เข้ามาเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอามาเป็นส่วนผสมในการที่จะมาเลี้ยงดู หมูของเราเนี่ย
อา
เราทุกวันนี้ผู้ประกอบการเลี้ยงหมูอ่ะยังล้มหายไปกันหลายเจ้าเหมือนกันนะคะก็คือไม่สามารถอยู่ได้ทนต้นทุนไม่ได้นะ
ใช่ๆ
แล้วถ้าหากว่ายิ่งการเอาเข้ามาเนี่ย แล้วจะยิ่งทำให้ผู้ประกอบการไทยจะอยู่ได้อย่างไร เราต้องไปบริโภคเนื้อหมู
ค่ะ
เนื้อวัวที่มีสารเร่งเนื้อแดง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนคนไทยไหมนะคะ
อืม
แต่ก็เหมือนเป็นการบังคับไกลๆเนาะ แล้วก็จะกลายเป็นทางผู้ประกอบการเขาเตรียมการเหมือนกันนะ พี่โอปอในเรื่องนี้ค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าทางฝั่งสหรัฐเขาต้องการนำเข้าเนื้อหมู เนื้อวัว รวมไปถึงเครื่องในสัตว์เนี่ยเข้ามาแบบในรูปแบบที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะไม่เสียภาษีเลยเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาเข้ามาแบบทะลักอะ เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันจะจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเขาก็เหมือนกุมการส่งออกนำเข้าอะ
อือฮึ
ของเราอะอยู่ในมือของเขานะคะ ผู้ประกอบการสิ่งที่เขาปรับปรับเปลี่ยนแปลงเขาก็คือว่าตอนนี้เขารองรับรับมือแล้ว ถ้าสมมุติคุณจะเอาเครื่องในมา สิ่งที่เขาจะทำคือเอาไปแปรรูป
อืม
เอาไอ้สิ่งเหล่านี้เอาไปเป็นอาหารสัตว์
อา
เพราะว่าเอาไปป่นได้ เอาไปทำวิธีการต่างๆได้เอาไปใช้เป็นอาหารสัตว์แทน
<chuckles> ค่ะ
ก็คือไม่ใช่อาหารคน
อะฮะ อะฮะ
อืมเพื่อลดเพื่อลดปัญหาว่าเราจะได้ไม่ต้องเอามาบริโภคไง
อ๋อ อา ก็คือให้สัตว์บริโภค แล้วสัตว์บริโภคมันจะถึงเราไหม
ค่ะ
สารเร่งเนื้อแดงเนี่ย
ไม่รู้ไง เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย
เออ
ถ้าพูดถึงนะ เราอะ ขนาดว่าเรามีปราบปรามเนื้อเถื่อน หมูเถื่อน เรายังมีหมูเถื่อน
อา
เนื้อเถื่อนเข้ามาในประเทศเล่ย
ใช ค่ะ
ใช่ไหม
คือ คือทางสิ่งที่ทางสมาคม เอ่อ ผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยเขาเป็นห่วง นอกจากเรื่องของสารเร่งเนื้อแดงแล้ว นอกจากเรื่องที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบอย่างหนักแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้รับผลกระทบเป็นห่วงโซ่
ค่ะ
อย่างพวก อ่า ข้าวโพดอาหารสัตว์นะ
ค่ะอา
ถั่วเหลือง
ค่ะ
ผู้ผลิตอาหารสัตว์ หรือโรงงานแปรรูปแรงงานต่างๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเป็นทอดๆต่อๆกันไป่นะคะ
ใช
อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาต่อรอง
ค่ะ
ส่งเป็นข้อเสนอที่ต่อรองส่งไป แต่ว่าทางผู้ประกอบการผู้เลี้ยงสุกรเขาก็บอกว่าอย่าเอาไปต่อรองเลย
ค่ะ
อย่าเอาไปขึ้นโต๊ะเจรจาเลยนะคะ
เออ แหม มันจะได้ไหมล่ะเนี่ย เพราะว่าเขาก็ตั้งมาไง ในเมื่อสิ่งนี้เขาชูขึ้นมาแล้วเขาอยากได้สิ่งเนี้ย
อืม
เหมือนตอนญี่ปุ่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่เขาก็มองว่าเขาขอให้ญี่ปุ่นซื้อข้าวจากสหรัฐ
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นผู้ผลิตรถอะค่ะ เขาบอกให้ซื้อรถจากสหรัฐมาขายในญี่ปุ่น
ค่ะ <chuckles>
เออคือเข้าใจในความรู้สึกไหมว่า
อา ๆ ๆ
มันเหมือนกับว่า เออ เราก็ผลิตได้ของเราเนาะ เราก็ไม่ได้ต้องการจากบ้านเขา
ค่ะ
แต่เขาต้องการขายไงแล้วเขาก็เอาภาษีเนี่ยมากดดันเรา
ใช่
ถ้าคุณไม่เอา อะ ก็คุณขึ้นภาษี
อา อา
สินค้าไทยเราที่จะส่งออกไปมันไม่ใช่แค่สินค้าไทยไง มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย เราผลิตในประเทศไทยเรา
อืม
แล้วเราจะเอาไปขายที่สหรัฐอย่างเดียว บางครั้งมันมีโรงงานมาตั้งใช่ไหมพี่ปอ
ค่ะ อืม
พอมีโรงงานมาตั้งในประเทศไทยนะคะ อ่า บริษัทนั้นบริษัทนี้ เพราะว่าเรามีฐานการผลิตนะ การลงทุนเนื้อที่เราเพียงพอ
อือฮึ
เรื่องของภาษีเรายอมรับได้ แล้วก็ค่าแรงของเราที่ทางบริษัทเขาโอเค
อืม
นะคะ เสร็จปุ๊บ ผลิตเสร็จปุ๊บ ส่งไปสหรัฐ อ้าว โอ้โห คราวนี้ผลิตก็ใช่ โอเค ค่าแรงของเราประมาณนี้
อืม
ต้นทุนของเราประมาณนี้ แต่พอเราข้ามไปจากเขาจะเอาของเขาอะไปขายในสหรัฐอะ โห เราโดนเก็บภาษีตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้จะมีผู้ประกอบการที่ไหนที่เขาจะมาลงทุนในประเทศไทย
อืม
ถ้าหากเขามีเป้าหมายในการที่จะไปส่งให้กับทางสหรัฐนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์กอบศักดิ์เองเนี่ยเขาก็มองว่าน่าห่วงนะ เพราะว่าในอนาคตต่อไปอ่ะ
ค่ะ
อย่างมาเลเซียเองโดนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูดูดิ
เขาก็ย้ายฐานการผลิตไปมาเลเซียกับเวียดนามไม่ดีกว่าหรือ
อินเดีย อินเดียก็เป็นเป้าหมายที่หนึ่งเหมือนกันที่นักลงทุนเขามองว่าจะไป
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อ น้องแอนพูดเหมือนคุณสิริกัญญาเลย เรื่องของนักลงทุนต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่า เอ่อ ไทยโดนเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นักลงทุนเนี่ยเขาต้องเล็งแล้วว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะไม่คุ้มแน่
เออ ต่อไปเขาต้องย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของฐานภาษีเนี่ยมีความสำคัญมากๆ มันจะโยงไปอีกหลายๆที่เลย ซึ่งคุณสิริกัญญาเขาก็
ค่ะ
เอ่อ ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะ
อืม อินเดียเท่าไหร่นะ น้องเมลลองเปิดจอใหญ่ๆให้พี่หน่อย พี่จำไม่ได้แล้วว่าอินเดียเนี่ยโดนภาษีมาในรอบนี้ไหม สิบสี่ ประเทศนี้ไหมนะ อินเดีย เอ่อ ยังไม่มีใช่ไหม ในเนี้ยยังไม่มี แต่ว่าก็ต้องรอดูกัน เพราะอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คือหลักๆในประเทศอาเซียนเนี่ย
อ่าดูซิ อืม
อย่างมาเลเซียเห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือล้วนแล้วแต่เป็นคู่แข่งกับบ้านเรานะคะ
อืม อ่า ที่ ที่สำคัญก็คือ คือเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ
อ่า มาเลเซีย ยี่สิบห้า นะคะ
ค่ะ
อินโดนีเซีย สามสิบสองแอฟริกาใต้สามสิบ
สามสิบสอง
บังคลาเทศ สามสิบห้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไทยได้เท่ากับเวียดนาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เวียดนาม
ไทยก็ไม่ได้ได้เปรียบอยู่ดีนะเพราะว่าไทยเราเนี่ยมีต้นทุนสูงกว่า
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าเอ่ยค่าแรงงานเอ่ยของเราสูงกว่าเขา
เวียดนาม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ได้
ค่ะ
ยี่สิบ เท่ากัน แต่ต้นทุนเรามากกว่า เวียดนามก็ยังมีภาษีดีกว่า
เออ
เขาก็ยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว แล้วไทยก็อาจจะสู้เขาไม่ได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการบ้านของบรรดาผู้ประกอบการอีกนะคะ
นะ ค่ะ
นอกเหนือจากตอนนี้เป็นการบ้านของรัฐมนตรีคลังกับทีมไทยแลนด์แล้ว
<chuckles>
ก็ยังเป็นการบ้านผู้ประกอบการต่อไป ถ้าสมมุติว่าเขายอมให้เราเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาก็ต้องมีสิ่งที่ตอบแทนมาอะ อย่าง แอล เอ็น จี เราก็เขียนตัวเลขแล้วว่าเราจะไปซื้อเขาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อือฮึ
เครื่องบินนะ Boeing เราก็ต้องไปซื้อเขาเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
เราจะไปซื้อจากฝรั่งเศส Air Force อะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าใน
อืม
ในส่วนของ เอ่อ เนี่ยก็คือการที่เขาจะขายอะไรให้กับเราเนี่ย เราก็คงต้องยอมรับว่าเราต้องไม่เก็บภาษีเขาอะ ก็คือกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึงถามไงว่าความเป็นธรรมคืออะไร
ค่ะ
ถึงถามหาว่าความเป็นธรรมคืออะไร แล้วก็อย่างฝั่งของผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยเขาบอกอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงว่าอาหารสัตว์เนี่ยนะคะเราอาจจะเอาไอ้ตัวเครื่องในที่เขาอยากจะส่งมาให้กับเราเนี่ยเอามาป่นเป็นอาหารสัตว์เขายังมองอีกนะว่าการที่จะเอาไปเป็นอาหารสัตว์ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหลุดรอดไม่หลุดรอดออกมาสู่การที่บริโภคนะเพราะลองคิดดูในแง่ของการทำธุรกิจเดี๋ยวพี่โยปอสมมติเราเป็นนักธุรกิจเราเราย่อมอยากได้ต้นทุนที่ถูกอยู่แล้วถูกไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
เราอาจ่จะไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันเนื้อแดงไม่เนื้อแดงอะนะถ้าในเมื่อกฎหมายอะเขาอนุญาตให้เขาเข้ามาได้แปลว่าเราก็ต้องเปิดทางไหมว่าเมื่อสหรัฐเขาเอาหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดงเข้ามาในไทยได้แปลว่าสารเร่งเนื้อแดงเราต้องเปลี่ยนกฎหมายไหมว่าต่อไปมันไม่ผิดแล้วหรือยังไงถูกไหมหรือเราจะไปบอกเขาว่าถ้าคุณจะเอาเข้ามาในไทยคุณก็ต้องไม่มีสารเร่งเนื้อแดงอันนี้เขาก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงประเทศของเขาอีกเขาจะยอมหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติว่าต้นทุนหมูมันถูกมากเลยถูกกว่าการไปซื้อกับปศุสัตว์ในประเทศไทยมันจะมีไหมอ่ะมันหลุดรอดออกมาแน่ๆเพราะว่ายังไงนักธุรกิจที่เขามองว่าเขาอยากประหยัดต้นทุนเขาก็ต้องไปเอามาอยู่ดีอ่ะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมเอออันนี้ก็เป็นห่วงเนาะ
ค่ะ เอ่อ ขอพูดถึงเรื่องของข้อสังเกตของคุณสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนหน่อยนะคะ เขาพูดถึงอัตราภาษีเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าการที่สหรัฐยังคงประกาศให้ไทยเนี่ยต้องเสียภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นการบีบให้ไทยเนี่ยจนมุมด้วย เดดไลน์ แล้วทำให้ไทยเนี่ยต้องยื่นข้อเสนอที่มีความเสี่ยงสูงมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าการเจรจาที่ล่าช้าเนี่ยมันมีผลมาก
ค่ะ
อย่างเวียดนามเนี่ยเขาไปเจรจาหลายรอบมากนะกว่าจะได้
หลายรอบค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยนะคะ แต่ว่าไทยเราเพิ่งจะไปครั้งเดียวเท่านั้นเอง
อืม
เขาบอกว่าการที่เราไปช้าเนี่ยมันทำให้เรา
เวลามันงวดเข้าไปทุกทีทุกที
เราถูกบีบ ใช่ พอมันงวดเนี่ยเราต้องแบบยื่นข้อเสนออย่างเร็ว
ค่ะ
ด้วยการคิดที่รวดเร็ว แล้วก็เป็นข้อเสนอที่เสี่ยง
อื
อ่า เพื่อจะให้ทัน
ม
เดดไลน์ แต่เวียดนามเขามีเวลา เขาก็เอาเสียงน้อย เสียงน้อยที่สุด เสียงอะไรเข้าไปไล่ๆไปเรื่อยๆอ่า
ค่อยๆไปทีละบันไดทีละขั้นทีละขั้น
ใช่แต่ของเรานี่คือต้องยื่นไปคือเสี่ยงมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า เอ่อ อย่างเรื่องของสัญญากับล็อบบี้ยิสต์เนี่ย เขาบอกว่าถือเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมากเพราะว่า
เขาพอมาแพงมากเขาบอกอย่างนี
จ้างล็อบบี้ยิสต์ยังไงผลออกมาไม่น่าพอใจเลยนะคะ
้ เออ
อ่า นะคะ
ค่ะแล้วก็ถึงขนาดที่พรรคประชาชนเองเรียกร้องนะคะว่าอยากจะให้ทางรัฐมนตรีคลังลาออกเลยทีเดียวนะคะเพราะมองว่าคุณจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการเจรจานี้ไม่เป็นผลสำเร็จแต่ว่าถ้าออกไปนะตอนนี้มันก็ค้างๆคาๆหนักไปอีกอะค่ะเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีทีม
อืม ค่ะ อืม ทีมไทยแลนด์
แล้วเราจะไปต้องฟอร์มทีมใหม่อย่างนั้นหรือ
แต่ว่าท่านรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าถ้าจำเป็นต้องไปเจรจาอีกรอบท่านก็จะไปด้วยตัวเองอีกนะคะ แล้วก็ท่านก็มั่นใจว่าท่านจะพยายามเจรจาให้ดีที่สุด
ก็จริงๆก็ต้องนัดแล้วไหมอะ
ก่อนเดดไลน์
<laughs> เออ เพราะว่ารอบสองที่เราส่งไปเนี่ยส่งเป็นจดหมายนะคะส่งเป็นเอกสารไปตัวท่านน่ะไม่ได้ไปเองนะ
อา อาส่งใช่ ๆส่งเป็นเอกสารไป ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ส่งไปเนี่ย เพราะว่าทรัมป์บอกว่า เก้า กรกฎาคมนี้ไงจะ deadline ตอนนี้คือก็ยืดออกไปอีกนะคะ
อา อา ค่ะ ก็ยืดออกไปอีกก็
ก็ก็ถือว่าเป็นข้อดีอะยังมีเวลา
มีเวลามีเวลา
อะ ยังพอมีเวลาหายใจได้บ้าง
คือเขาก็มองว่ามันเหมือนเป็นการเปิดทางไงคะคือเขาอะพยายามเอาตัว
ค่ะ
deadline อะมาเป็นตัวแบบว่าบังคับเราว่าคุณจะต้องเร่งแล้วนะ
อืม อืม
คุณจะเห็นเลยนะ เรากลายเป็นประเทศกลุ่มแรกที่เขาส่งจดหมายมาเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นไปตามเกินคาดเราอะ
ค่ะ
เราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคงจะประมาณนี้
<chuckles> อา
เพียงแต่ว่าเราก็คิดว่าเฮ้ย
ใช่ๆ
อย่างน้อยเราก็แสดงเจตจำนงไง เพราะเขาอะบอกแล้วว่าเขาก็จะมีการขึ้นให้กับ เอ่อ กลุ่มประเทศที่ไม่เจรจาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราเนี่ยเจรจาแล้วก็กลายเป็นกลุ่มแรกใช่ไหมคะ
อืม
แล้วแต่ว่าก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เอ่อ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่า เออ การบ้านในหลังจากนี้ทางฝั่งของทีมไทยแลนด์เนี่ยจะทำยังไงกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี เรื่องนี้ก็ถูกนักข่าวถามเหมือนกัน อย่างตัวรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ก็ยืนยันแหละว่าเราเองเนี่ยก็คุยมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่ตอนที่คุณภูมิธรรมไปสิงคโปร์ก็คุยแล้วนะ
อือฮึ
นะคะพูดคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะคะ แต่การเจรจากันน่ะใช้ภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมรับว่ามันดูสวนทางอยู่เหมือนกัน เพราะเราพยายามคุยกันนัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แต่เขาเชื่อค่ะว่าหลังจากนี้ก็คงจะดีขึ้นเนาะ แล้วก็ทางฝั่งของคุณพิชัยเองก็ยืนยันว่าเราส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้ว และยังพอมีเวลาค่ะ เราก็ตั้งใจว่าอยากจะขอเขาอะขยายเวลาหวังว่าเขาจะขยายเวลาก็ขยายจริงๆนะคะ
อือฮึ
ก็คือขยายไปเป็นวันที่หนึ่งสิงหาคม หลังจากนี้คณะทำงานฝ่ายไทยจะทำงานให้หนักขึ้น มั่นใจว่าข้อมูลที่ฝ่ายไทยส่งให้กับสหรัฐเมื่อ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา สหรัฐเนี่ยจะได้รับแล้วก็เชื่อว่าก่อนสิงหาคมอัตราภาษีไทยจะถูกจัดเก็บและถูกจัดเก็บอยู่ในกลุ่มประเทศที่สามารถแข่งขันกับกลุ่มที่สามารถแข่งขันได้ แล้วก็มีแผนสำรองในการเยียวยาบรรดาผู้ประกอบการไปแล้วนะคะ
อืม แผนสำรองก็คือนำเอาเงินงบประมาณด้านเศรษฐกิจมาช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ
รวมถึงจะมีแหล่งให้กู้ยืมเงิน
โอ้กู้อีกแล้วเหรอ
<chuckles> กู้อีกแล้ว
<laughs> คือ คือ คือการกู้เข้าใจนะ
<laughs> มา
แต่ว่าถ้าเราไปมองในอีกมุมของการกู้อ่ะพี่โอปอ ธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งจะออกมาบอกเองนะ
อืม
อย่างเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็มีของฝั่งหน่วยงานของธนาคารเขาก็พูดออกมาว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับการปล่อยกู้นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ประชาชนทั่วไปนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ยอมรับเลยว่าหนี้ครัวเรือนสูงมากจริงๆ กับอีกกลุ่มคือ เอส เอ็ม อี แล้วทางรัฐบาลขอให้ฝั่งธนาคารช่วยปล่อยเงินกู้หน่อย
อือฮึ
ทางธนาคารบอกว่าเขาก็อยากจะปล่อยนะ เพียงแต่ต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ได้มีปัจจัยในการที่จะทำให้เขาอะปล่อยได้ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจณตอนนี้นะคะ
ค่ะ
บวกกับการจะปล่อยกู้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย เขาก็ต้องตรวจสอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องดูว่า เอ้ย ผู้ประกอบการนั้นมีความสามารถในการที่จะกู้ได้อีกไหม แล้วผู้ประกอบการเองเขาก็จะเอาอะไรไปกู้อะ กู้เสร็จก็ต้องหาเงิน หาเงินมาคืนใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ทางหน่วยงานของธนาคารเขาบอกมาบอกว่าจะต้องเอาเม็ดเงินนะคะลงมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
อืม
คือคุณจะต้องทำทั้งหมด สาม ทาง ไม่ใช่แค่เฉพาะให้ทางฝั่งธนาคารปล่อยกู้ให้อย่างเดียว แต่ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ขับเคลื่อนต่อไป
ค่ะ
กู้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดี
อืม กู้ไปจะเป็นหนี้เปล่าหนี้ศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดกู้
เศรษฐกิจมันไม่ขับเคลื่อน
อากู้ไปแล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขึ้น จะเอาเงินที่ไหนมาคืนนะ
ค่ะ ถู
ใช่ไหมคะ อา
กค่ะ อา
อา
เครียดจังเลยอะ <laughs> ทำไมเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเครียดจังเลยอะคะ
อา เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่อง <chuckles> เปลี่ยนเรื่องค่ะ มีมติครม.ที่น่าชื่นใจออกมา
ค่ะ
อาใครใช้รถไฟฟ้านะคะ ออกมาแล้วนะคะ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเป็นจริงแล้วอา
เย้
เมื่อกี้นี้นะคะ ที่ประชุมครม.เขามีมติเห็นชอบ มาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสาย ราคาไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ เพื่อจะลดค่าครองชีพของประชาชนก็มั่นใจว่าผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
แต่ แต่ แต
แต่ แต่ค่นที่จะใช้บริการลงทะเบียนด้วยนะคะ
ต้อง คือถ้าไม่ลงทะเบียนน่ะ
<chuckles> อา
ก็ไม่สามารถที่จะไปขึ้น
แต่
ยี่สิบ บาทได้นะ
แต่ลงทะเบียนมันก็แค่เป็นการยืนยันตัวตนนะคะ
อา
ว่าเป็นแค่เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักไปนะคะ สามารถใช้ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรโดยสาร บัตรที่ได้รับการยืนยันลงทะเบียนแล้วจะใช้สิทธิ์ได้โดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากเริ่มโครงการวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ
อืม
สำหรับ ยี่สิบ บาทตลอดสายมีสายอะไรบ้างนะคะ ทั้งบนดินทั้งใต้ดิน ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลเลยนะคะ มีสายสีเขียว สีทอง สีเหลือง สีชมพู สีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง แล้วก็สาย Airport Rail Link ค่ะ ช่วงเดือนสิงหาคมเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกันผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ แล้วก็วันที่ หนึ่ง ตุลาคมก็จะเริ่มมาตรการขึ้นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายได้ค่ะ
อืมๆ
ส่วนใครที่รอเรื่องของการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง
เป็นยังไงคะ?
อ่ะอีก สองสาม วันนี้จะลงทะเบียนได้แล้วนะคะ รัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยเน้นเรื่องของการลงทะเบียนผู้ประกอบการ แล้วก็มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน คนแล้ว แต่ว่าผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนยังมีน้อยอยู่นะคะตอนนี้ก็มีลงทะเบียนใช้สิทธิ์ชำระเงินแล้วได้ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดหมื่น คน ก็จะมีการประชุมกับภาคเอกชนเพื่อให้เข้าร่วมมากยิ่งขึ้น ยืนยันว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ประชาชนจะกลับมาลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งได้ หลังจากที่ปิดไปเพราะว่ามีปัญหานะคะ แล้วก็ช่องทางการลงทะเบียนยังคงเป็นเว็บไซต์เดิมนะคะ
ค่ะ
เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูเที่ยวไทยคนละครึ่ง
อืม
ดอท คอม นะคะ ส่วนผู้ประกอบการที่ขึ้นค่าที่พักเกินควร ถ้าตรวจเจอก็จะมีการคาดโทษ แล้วก็ถูกแบนทันที รวมถึงยึดใบอนุญาตประกอบกิจการด้วยค่ะ
เออ แต่ผู้ประกอบการเขาก็สะท้อนไง พี่โอปอ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นค่า เอ่อค่าห้องนะเพียงแต่ว่าตอนที่กรอกเข้าไปในระบบเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อ่ะ ค่ะ แต่
ก็เลยทำให้มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเขาอะขึ้นค่าโรงแรมไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อืม อืม อืม
เออ เขาก็สะท้อนมาในอีกแบบหนึ่ง
ผิดที่ระบบ <laughs> โทษระบบเหมือนเดิม <chuckles>
โอ้ โอ้โฮ เออ แต่ก็ดีนะค่า เพราะว่าอย่างการเดินทางอย่างรถไฟฟ้า
อ่า
ยี่สิบ บาทเนี่ย ถ้าล่าสุดที่แอนเดินทางไปนะ
ค่ะ
คือเนี่ยจากพระรามเก้าไป อ่า ที่ไหนนะ เมืองทองธานี
ค่ะ
โอ้โฮ ค่ารถนี่ไม่ธรรมดานะ เพราะเราต่อ สาม สี สี่ สาย สาม สีสี่
ค่ะ
สาย คือลงขึ้นลงขึ้น อย่างเงี้ยนะ อ่า จากที่เนี่ยของพระรามเก้าใช่ไหมคะ
อือฮึ
ไปต่ออีกสีหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเตาปูนมั้ง แล้วก็ขึ้นจากเตาปูนเนี่ยไปลงศูนย์ราชการ
อืม
ศูนย์ราชการเสร็จปุ๊บก็ไปต่อเพื่อที่จะขึ้นไปสายสีชมพู
อือฮึ
ไป เอ่อ ที่เมืองทองธานีนะ เมืองทองธานี แล้วก็ไปลงสถานีเมืองทองเพื่อต่อไปไป Impact เมืองทอง ซึ่งไอสถานี
อืม
Impact เมืองทองไปเนี่ยยังไม่เสียตังค์ เพราะตอนนี้เขายังเปิดให้ฟรีอยู่ แต่คิดดูสิว่า
อา
สาม สาย สาม สีเนี่ย
อา
คิดว่าวันนั้นน่าจะเป็นร้อยได้อยู่อะ เป็นร้อยได้
ค่ะ พี่เคยนั่งจาก อ่า เสนา สถานีเสนาแล้วก็ไปลงสถานีแพร่กษาสมุทรปราการเลยนะ
อืม ๆ ค่ะค่ะ ต่อไหม ต้องต่อไหม ต้องเปลี่ยนสายไหม?
ไม่ๆ ทอดเดียว
อ๋อ สีเหลือง
หกสิบห้า บาท
อา
เพราะว่าที่จริงมันเกิน แต่ว่าเขาคิดสูงสุดแค่
ค่ะ
หกสิบห้า บาท
ค่ะ
ต่อไปนี้พี่จะได้ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาท ดีใจด้วยสำหรับคนใช้รถไฟฟ้านะคะ
<laughs> ดีใจมาก
แล้วก็จะเป็นการลดด้วยไง
ค่ะ อืม
ลดบรรดารถยนต์ที่ขับอยู่บนท้องถนน แต่บางคนบอกว่า
ใช่ๆ
คนขับรถก็คือคนขับรถอะค่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะทิ้งรถเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า
คือรถไฟฟ้าใช่
แต่ถ้ามองในมุมของคนขับรถที่ไม่ชอบขับรถ
อือฮึ
<laughs> ก็มองความคุ้มค่าของเงินเหมือนกัน
<chuckles>
แต่ว่าเวลาช่วงเช้าๆอาจจะเบียดนิดนึงนะคะช่วงแบบ
ค่ะ <chuckles>
prime time เนาะอ้าว
อา
วันนี้ครบถ้วนเหมาะสมแก่เวลาพอดิบพอดี
ขึ้นด้วยเรื่องเครียด
ค่ะจบด้วยเรื่องก็ยังไม่ยังไม่หายเครียดอยู่ดี
จบด้วยเรื่องดี นะ <laughs>
<laughs> อ่ะ หมดเวลาของรายการครบเครื่องเรื่องข่าวไลฟ์ไว้เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเดิมประมาณบ่ายสองโมงแบบนี้ พี่ดาราการทองลิ่มและที่ฉันแอนไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ